ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอยปกติประจำวันนี้ สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก เจ็ดแปด เจ็ดแปดรางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ศูนย์เก้า ศูนย์เก้ารางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์เก้านี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยปกติประจำวันที่ สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้โชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยปกติได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้าฝากไว้ด้วยจ้าซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจหากท่านชอบก็กดไลค์หากถูกใจก็กดแชร์แชร์กันไปเยอะๆด้วยจ้าแฟนคลับทุกคนจ้า แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย วี ไอ พี สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า